คืออะไรอ่ะ
และนี่ก็คือ เครื่องทำป๊อปคอร์น
เดี๋ยวมันจะพัง
<laughs> แต่ว่าเราไม่ได้มาทำป๊อปคอร์นครับ
แล้วเรามาทำอะไรอ่ะ
เรามาทำอะไรก็ได้ที่มันไม่เกี่ยวกับข้าวโพดคั่ว
แต่เขาว่ามันไม่สุกหรอก มันไม่หมุนให้เลย มันไม่กลับแบบ
<laughs> ชีวิตมึงเนี่ยมึงจะติอย่างเดียวเลยไหมฮะเกิดมาตินี่ยังไม่ได้ทำทำอะไรเลยติหมดแล้ว
มันไปไหนของมันวะเนี่ย มันตั้งโต๊ะไว้แล้วมันก็ไม่มาถ่ายคลิปเนี่ย ยิ้ม มายังเร็วๆ เอากล่องอะไรมาเริ่มเทิมเนี่ย
ลบ
โอ้โห อย่าบอกนะนี่คือกล่องสุ่ม
สุ่มหาอะไรไม่สุ่มเลยอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามันคืออะไร
เดี๋ยวเรายังไม่ได้เปิดคลิปเลยมาสวัสดีก่อนมาสวัสดีก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อนเอาสวัสดีเอาสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI channel เออเย็นเย็นเย็น
อ่า
และวันนี้นะคะ เราจะต้องดูอะไรที่มันยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน
<laughs>
เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
เปิดกันเลยฝ่า
พร้อมยัง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สามเอ๊บ คืออะไรอ่ะ
และนี่ก็คือ เครื่องทำป๊อปคอร์น
เดี๋ยวมันจะพัง
<laughs>
ป๊อปคอร์นเนี่ยจะวนเวียนอะไรกับพวกเรามากมาย ช่องพี่ชาติหวานเจี๊ยบก็ป๊อปคอร์นช่องใหญ่ก็มีป๊อปคอร์น
อ่า เออช่องใหญ่มีป๊อปคอร์นใช่ไหม
แล้วเรายังจะไปป๊อปคอร์นอีกเหรอ
อาชีพ อาชีพหลักของเรามันต้องมาแล้วเครื่องนี้แต่วันนี้ต้องบอกว่าถึงเครื่องมันจะชื่อว่าป๊อปคอร์นแต่ว่าเราไม่ได้มาทำป๊อปคอร์นครับ
เรามาทำอะไรอ่ะ
เรามาทำอะไรก็ได้ที่มันไม่เกี่ยวกับข้าวโพดคั่วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เขาเตรียมอะไรมาบ้างที่จะมาทอดในนี้อ้าว มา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 เร็ว
โอ้เกือบเลิศ
นี่อะไรเนี่ย
มาจากไหนอะ
ชีสบอล
ชีสบอล
นี่ครับนี่ครับชีสบอลเดี๋ยวเราจะทอดชีสบอล
เราจะทอดชีสบอลในเครื่องปะทำป๊อปคอร์นนะนะ
ในนี้ ถูกต้อง
มันจะสุกเหรอ
สุกหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมาลองดูกันว่าสุกหรือเปล่าไม่รู้อันที่สองมาดูกันเลยว่ามันคืออะไร
ถ้าแตกอันตรสินจ่ายเข็มละห้าร้อยบาททันที
มาได้ไงอะ
อันที่สองก็คือนักเก็ต
นักเก็ตไก่มันจะทอดได้เหรอ
มันจะทอดป๊อปคอร์นไอ้ทอดนักเก็ตได้ไหมอันสุดท้ายมา
โอ้ย
ก็คือนักเก็ตปลา
นักเก็ตปลา
อ่า ด้วยเครื่องทอดป๊อปคอร์นอันนี้มันจะสามารถทอดสามสิ่งนี้ได้หรือไม่นี่
เขาว่าไม่ได้
เออมาลองดูกันไป
ไหนเครื่องนี้มันทำยังไง
ระบบการทำงานของมันก็ง่ายมากไม่มีอะไรเลยนะฮะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ว่า ไม่เอาลืมภาพเก่าไม่ได้เลยวันนี้ภาพเก่าๆเหล่านั้นลืมไปได้เลยนะจะไม่มีภาพป๊อปคอร์นระเบิดตุ้ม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 ต่อไป เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นอย่างที่พี่ยิ้มคิดหรือเปล่า
แล้วใช้อะไรทอด
ลองลองเนยก็ได้เนยก็หอมดีน้ำมันมาล่ะ
แต่น้ำมันอะตัวจะเทไม่ได้นะ
เททำไมเทไม่ได้อะนี่ไง
อ่ะน้ำมันก็ไหลออกมาหมดนะ
เอาก็ไหลก็ไหลลงนี่มีถาดรับนี่ไง
ไม่ได้ ใช่ว่าดูดีดิ
โธ่ระดับช่องโบโยชิแล้ว
ตัวเก็บเองนะ
มันจะเป็นปกติได้ยังไงเออ
เช็ดเองนะ เอ๊ะ
ไปลุยอันดับแรกครับเรา
ต้องไปเอาปลั๊กมาก่อน
เอาปลั๊กมาก่อนดีกว่า
โอเคค่ะทุกคน ระหว่างที่เรานะคะ ไปรอพี่ยิ้มไปเอาปลั๊กไฟนะคะ แม่โบกลับมาแล้วนะคะ น้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบนะคะ กับโปรโมชั่นเด็ดๆเลยนั่นก็คือ ซื้อสองแถมหนึ่งนะคะ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เลือกได้เลยว่าจะเอาน้ำพริกกากหมู น้ำพริกหมูกระจก ปลาร้าทอด ปลาร้าบองนะคะ ป๊อปคอร์นหรือว่าคอนเฟกนะคะ หกอย่างนี้สามารถเลือกได้เลย ซื้อสองแถมหนึ่งในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบห้า ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ ไปอุดหนุนแม่โบได้นะคะ ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลย แล้วก็ใน Shopee นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ร่วมกับโปรนี้นะคะ ไปเดี๋ยวเรารอพี่ยิ้มกัน
เอาละอันดับแรกใส่น้ำมันลงไป
ใช้น้ำมันเลยใช่ไหม
อืมนี่ไง
ใส่แค่นี้เหรอ
โอ้ใส่เยอะทำไมเราเปลือง เอาเอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อนเอางี้
เอาง่ายๆก่อน
อย่างละอันเลยไหม
อย่างละอัน
อย่างละอันเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแค่อันเดียวเหรอ
เพื่อมันแดกไม่ได้ไง
โอ้โห
มันแดกไม่ได้ชีสบอลพร้อมใส่ลงไป
ใส่ลงไป
นี่นะอุ้ยชีสแตก
ตัวบี้ทำไมอ่ะ
ไม่ได้บีบแตกเอง
เฮ้ยแต่ว่าแล้วเราไม่ต้องคนอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
แต่เขาว่ามันไม่สุกหรอก มันไม่หมุนให้เลย มันไม่กลับแบบ
ชีวิตมึงเนี่ยมึงจะติอย่างเดียวเลยไหมฮะเกิดมาตินี่ยังไม่ได้ทำทำอะไรเลยติหมดแล้ว
อยากมีเรื่องเหรอ
ใส่ไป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 
ก็ดูดิมันกลับที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวมันก็กลับนักเก็ตปลาใส่ไป
อ่านักเก็ตไก่นักเก็ตปลาใส่ลงไป
ใส่ไปเยอะใส่ไปเยอะ
คำว่ารักไปหมุน หมุนหมุนหมุนติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอ
เดือดแล้ว เดือดแล้วเดือดแล้วเออเดือดแล้วเดือดแล้ว
เฮ้ยน้ำมันเริ่มเดือดนี่นี่
ครับ
ครับ
พี่เอา
เฮ้ยเฮ้ย
ข้าวมันไก่ทอดแล้วก็ข้าวไก่แซ่บอย่างละกล่องครับ
ไปไกลๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนน้ำมันสาดให้ด้วย
แม่งเลย อย่านะ
นี่
เร็วๆลูกค้ามาแล้วสองคนแล้ว
อ่า
ขายหน่อยขายหน่อยแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
ฮะ
ขายของหน่อย
อะไรเข้ามาเลขเข้ามาสองมือล้วงเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามากันเลยทีเดียวเจ้าอ่ะอันนี้เรามีนักเก็ตไก่มาขายอ่ะอาชีพบอลก็มีอ่ะนักเก็ตปลาก็มีนักเก็ตไก่ก็
อ่า เดี๋ยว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 
นี่
อีคนดูมันไม่ได้สนใจ
ไป ไปเถอะร้านนี้พ่อค้าแม่งพูดไม่รู้เรื่อง
คนบ้าคนบ้า
เรื่องคนบ้าขายของ
คนบ้าอย่าว่ากันว่าเราทำบ้าๆบอๆมันทอดได้นะนี่ นี่มันสุกเลยนี่อ่ะให้ดูนี่นี่เดี๋ยวกลับให้ดูเลยนี่โอ้โหนี่มาเผื่อกรอบด้วยนี่ใส่ไปอีกอ่ะ ใส่แม่งเข้าไปร่วงก็คือร่วงพังก็คือพัง
ไม่ร่วงนะเพราะว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวล็อกนะ
เกี่ยวล็อกเกี่ยวล็อก
มันเกี่ยวล็อกก็อย่าไปโดนกอนเออเออเออนั่นแหละนั่นแหละอย่างเงี้ยได้เรื่อง
มันจะรับน้ำหนักได้มากแค่ไหน
นี่
เพราะลูกชิ้นมันต้องลอยหน้ามันต้องลอยอยู่ในน้ำมันเงี้ย อันนี้มันไปเกี่ยวล่างมัน
บอกเลยว่า ระวังกันให้ดี
จะปิดไปเด้ อันนี้ทอดได้แม้กระทั่งนักบอลนักวอลเลย์บอล
นักวอลเลย์บอลก็ทอดได้นักฟุตบอลนักกีฬา
นักเปตอง
นักเปตอง นักเทนนิสนัก
ทอดหน้า
ทอดได้หมดทอดได้หมดอยากให้เราทำผัดกะเพราภายในนี้ก็คอมเมนต์มากดไลค์มา
ต้อง
ข้าวผัดภายในนี้กดไลค์มาอ้าวนี้พอ
เออเออเออ
เฮ้ย
นี่คือนักเก็ตไก่ที่ทอดจากเครื่องทำป๊อปคอร์น
ถือเฉย
เอาละนี่ครับ
ได้ยังได้ยังได้ยัง
นี่ดูได้เลย อันนี้คือนักเก็ตปลา นักเก็ตไก่
โอ้
และก็ชีสบอล
โอ้โห
นี่เขาแต่งตัวเหมาะฟาเราอีกที่
เออนี่เป็นแม่ค้าไหวจริงว่ะ
เออพี่เจี๊ยบไปเป็นแม่ค้าเถอะ
นี่ อันนี้คือนักเก็ตปลา อืม ปลาดอลลี่
แต่จริงๆมันก็ทอดมากวางรอไว้นะ
อร่อยพี่จี้
จริงเหรอ
แล้วใส่
อืม ซอสมาตรงนี้เลย
พ่อค้า มีแต่นักเก็ตปลาไม่มีนักไตรกีฬาบ้างเหรอ พอยังพอยัง
ก็
ร้อน
อื
อืม
อ
อ่ะให้ให้ชีมันชิมหน่อย
เฮ้ยกรอบว่ะ
ให้เลยให้อูชิม
อร่อย
อือหือ
อร่อยอร่อย
จริงเหรอ อร่อยเหรอเฮ้ย
อืม
ไม่น่าเชื่อสบประมาทเขาได้ไม่ได้จริง
ฮัลโหลแม่เป็นไง
อืม
อ่ารอบรอบรอบที่บอลนะจ๊ะรอบ
อร่อยอร่อย
อืม
ที่บอลจ้า
อ่าเมียเป็นไง
อร่อยว่าสดจากไร่มาจากสวน
อืมกรอบจูเป็นไง
กรอบ
เออจากแบบ
ไม่เหม็นไหม้ด้วย
อืมอร่อย
ไฟกำลังดี
อืม
ลองชีสบอลดิ
ถ้าเป็นกระทะบางทีอาจจะไหม้อาจจะไฟแรงไปอ่อน
เออเออ
อ่าเพราะ
ไป
เออเออ
กระทะมันคุมไม่ได้หรอก
นี่นี่มันมันกำลังพอดีนะ
อืม
เหลืองแบบ
มันมีซีดเหรอ
นี่เห็นไหม
มันเหลืองแบบเท่าๆกันหมดเลยอ่ะ
เออเนี่ยสวย
เออ
อ่ะเฮ้ยมันสุกไวเหมือนกันเนาะ
โหนี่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 น่ากินมากเลยครับทุกคน
ขอลูกขอ อืม
เห็นไหมบอกแล้วนะครับว่าไม่จำเป็นต้องทอดป๊อปคอร์นได้อย่างเดียวมันทำอย่างอื่นได้ด้วย
ถ้าคนอย่างเงี้ยไปทำอาชีพได้วะ
เออเนี่ยได้นะกูนะ
แต่ว่า save ไปนี่เรื่องหนึ่งนะทำยังไงก็ได้ให้มันคิดว่ามันอย่าให้มันหลุดง่าย
ทำหูให้มันแข็งอ่ะ
ใช่เราจะใส่มันเพิ่มอีกหน่อยจะยอดเลย
เออจะได้หนักๆหนาๆสบายเลยนะยกไปทั้งตู้โอ้ยสบายตายห่าเลยนี่ครับเห็นไหม
เออแล้วเราใส่มันเพิ่มอีกหน่อยแจ๋วเลย
เฮ้ยพี่เจี๊ยบพ่อสวยว่ะ
ทอดน่ากินจะตายโอ้โหบอกแล้ว
สวยอ่ะ เฮ้ยแจ๋วว่ะ
อืม
อือเฮ้ย
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยสรุปแล้วมีชีสอร่อยว่ะ
ชิ้นอร่อยใช่ไหม
อืม
อี พีนี้เราเพียงนี้แล้วกันก็แนะนำ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปดิ
ทำไมอ่ะ
โปรโมชั่นเดี๋ยวก่อน
จะได้ปิดไหมเนี่ยคลิป เออฝากไป
โอเคค่ะทุกคน แม่โบนะคะ ฝากอีกรอบหนึ่งตัวจะไปไหนมานี่ก่อน โปรโมชั่นนะคะ ตัวรู้เปล่าว่าตอนนี้เขามีจัดโปรโมชั่นนะ
นี่คือว่าถ้าถ้าเกิดว่า
ซื้อสองแถมหนึ่งสองร้อยเก้าสิบเก้า
เออ
บาทเท่านั้นนะคะ รวมส่งเลย เลือกได้ทั้งร้านจะเอาอะไรก็เลือกได้เลยนะคะทุกคน
ไปไปซื้อเลย
โอเค คลิปนี้ตัวลาสิ
ลาเพียงนี้ครับก็สามารถเอาไปทำตังมาได้สร้างอาชีพได้ใครมีเครื่องป๊อปคอร์นขายป๊อปคอร์นไม่ออกทอดไก่แดกแม่งเลยทอดไก่ขายแม่งเลย
หรือว่า ทำสองอย่างเลย
ทำสองอย่างก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับสามารถเอาไปทำได้ adapt ได้แล้วกินได้จริงด้วยอร่อยด้วย
อร่อยอร่อย
เหมือนเครื่องทอดทั่วไปเลยเจอกันใหม่ อี พี หน้ากัน อี พี นี้เราลาเพียงเท่านี้กับความสนุกสนานแบบนี้และความชาญฉลาดของพี่ยิ้มแบบนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
เหมือนเราไปใส่ เพราะว่ามี
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ชีสบอลมาแล้วชีสบอล
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้โบโยชิด้วยนะคะ บ๊ายบา
ไหนชีสบอลไหนชีสบอล
ย
ชีสบอลยังไม่ลงอันนี้อันนี้อันนี้